ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนทำร้ายผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยมันคืออะไรครับเราเห็นกันอยู่ในข่าวบ่อยๆ ใครหลงเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็อยู่ในเรื่องของกฎหมายอาญานะครับเพื่อนๆหลายคนนะครับเวลาดูข่าวดูทีวีดูอะไรต่างๆเนี่ยมักจะเคยได้ยินคำว่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเช่นว่าฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนทำร้ายผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับลักษณะเนี้ยมันมีผลยังไงตามกฎหมายหรือว่ามันหนักขึ้นเบาขึ้นหรือว่ายังไงครับผมก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับตามกฎหมายอาญาเนี่ยหมายถึงว่าการที่เรานะครับ กระทำลงไปโดยคิดตรึกตรองไตร่ตรองเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าเราเนี่ยอยากจะไปฆ่านายคนนี้จังเลยเพราะนายคนนี้มันทำไม่ดีกับเราไว้เราก็เลยไปดักซุ่มยิงอะไรต่างๆแบบนี้นะครับถือว่าเป็นการฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่ว่าผมนะครับขับรถพกปืนเป็นเป็นประจำอยู่แล้วนะครับปรากฏว่าไปเจอคู่กรณีโดยบังเอิญนะครับผมก็เลยชักอาวุธปืนยิงไปแบบนี้นะครับถือว่าไม่เป็นการไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับแต่เมื่อเกิดเรื่องเกิดปัญหาขึ้นมานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหรือว่าบุคเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยมักจะแจ้งข้อหาเราในข้อหาไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับคำว่าไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยหลักๆเลยก็คือต้องมีการคิดไตร่ตรองไปดักซุ่มไปจ้างวานไปวางแผนอะไรต่างๆแบบนี้นะครับถือว่าเป็นการไตร่ตรองเช่นว่าผมอยากจะฆ่าคนคนหนึ่งนะครับผมไปจ้างมือปืนมือปืนก็ไปยิงนะครับแบบนั้นนะครับมือปืนก็กระทำไปโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเพราะผมเป็นคนจ้างผมก็ในฐานะนายจ้างนะครับก็โดนเรื่องจ้างวานอะไรต่างๆกันไปเมื่อคนลงมือกระทำโดยไตร่ตรองนายจ้างอย่างผมก็ต้องโดนข้อหาไตร่ตรอง ในการฆ่าผู้อื่นด้วยเช่นกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นกรณีที่ว่า ผมไปดักซุ่มรออยู่อยากจะยิงนายคนนี้เลยมันเลิกงานเวลานี้เป็นประจำทุกวันผมไปดักซุ่มรออยู่แบบนี้นะครับถือว่าเป็นการไตร่ตรองเช่นกันแต่ว่าเหมือนผมบอกนะครับถ้าถ้าเกิดเป็นกรณีที่ว่ามันเป็นเหตุบังเอิญเหตุซึ่งหน้าอะไรต่างๆขับรถกันไปแล้วไปมีปัญหาเรื่องปาดหน้ากันนะครับแม้ว่าผมนะครับจะพกปืนหรือว่าจะเคยมีเรื่องกับคู่กรณีมาก่อนแต่วันดังกล่าวนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจะไปหาเรื่องเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปฆ่าเขานะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อมีปัญหาขึ้นมาผมควักปืนไปยิงเขานะครับต่อให้เราเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนแบบนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นการฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไม่ถือว่าเป็นการทำร้ายผู้อื่นโดยไตร่ตรองนะครับตรงนี้นะครับมันมีจุดตัดนะครับตามกฎหมายอยู่แค่นิดเดียวเลยนะครับเพื่อนๆต้องระวังตัวกันให้ดี ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนได้ยินคลิปของผมมาแล้วนะครับเวลาเกิดเหตุเกิดปัญหาขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้เสียหายผู้โดนกระทำนะครับหรือฝ่ายผู้ต้องหานะครับการให้การกับตำรวจอะไรต่างๆเนี่ยต้องให้การให้ดีถ้าเราอยู่ในฝ่ายผู้เสียหายเราก็ต้องบอกว่าเขากระทำโดยไตร่ตรองไว้ก่อนถูกต้องใช่ไหมเพราะเราจะได้ให้ข้อหาที่หนักกับเขานิดนึงเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขามาดักซุ่มยิงเรามาดักรอทำร้ายเราจริงหรือไม่ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในฝั่งของผู้ต้องหานะครับถ้าเกิดเราไม่ได้กระทำไปโดยไตร่ตรองเนี่ยมันเป็นเหตุซึ่งหน้าฉับพลันทันด่วนอะไรจริงๆเนี่ยเราก็ต้องให้การไปโดยระมัดระวังเพราะไม่งั้นนะครับถ้าเกิดเราโดนข้อหาไตร่ตรองขึ้นมาเนี่ยโทษสูงสุดนะครับก็คือประหารชีวิตนะครับซึ่งมีโทษประหารชีวิตแค่สถานเดียวนะครับไม่มีโทษจำคุกอะไรต่างๆเลยแต่ถ้าเกิดเราให้การรับสารภาพศาลอาจจะเมตตาเหลือจำคุกตลอดชีวิตนะครับซึ่งจำคุกตลอดชีวิตนะครับก็คือห้าสิบปีนะครับแต่ถ้าเกิดเราสามารถให้การนะครับปฏิเสธในเรื่องไตร่ตรองและสู้คดีหลุดนะครับเหลือแค่ข้อหาฆ่าผู้อื่นเป็นตามมาตราสองร้อยแปดสิบแปดนะครับไม่มีข้อหาไตร่ตรองไว้นะครับแบบนั้นนะครับเพื่อนๆอาจจะได้รับโทษจำคุกนะครับมีสามข้อสามอย่างก็คือประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่สิบห้าปีถึงยี่สิบปีนะครับซึ่งถ้าเกิดรับสารภาพอาจจะโดนจำคุกแค่สักสิบกว่าปีอะไรอย่างนี้เองนะครับเพื่อนๆก็ต้องศึกษาคลิปของผมและจำกันเอาไว้นะครับเผื่อว่าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นกับตัวเราเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเรานะครับเพราะว่าเวลามันถึงเวลานะครับไม่มีใครสามารถช่วยตัวท่านได้นอกจากตัวท่านเองนะครับยิ่งท่านมีความรู้ทางกฎหมายมากเท่าไหร่นะครับจะได้เป็นเกราะป้องกันตัวเองเกราะป้องกันครอบครัวอะไรต่างๆนะครับอ่ากดติดตามช่องผมเอาไว้นะครับจะได้เป็นประโยชน์เมื่อวันหนึ่งนะครับเกิดปัญหาขึ้นมานะครับเชื่อผมไม่มีใครช่วยท่านได้จริงๆนอกจากตัวท่านเองนะครับอ่ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดปุ่มกระดิ่งช่องทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ